แฉต่อไม่รอแล้วนะ เบลปล่อยแชทคุย เซบาสเตียนลั่นภาพคล้ายดิวไผ่กินข้าว โป๊ะแตกไปจ้า โควิดระบาดแต่มหากาพย์ขุดไม่หยุด เบลแฉยับ ปล่อยแชทอ้างคุยกับเซบาสเตียน เผยรูปคล้ายดิวกับไผ่วันพ้อย ทานข้าวด้วยกัน ลั่นโป๊ะแตก
โอเคอะที่มาที่ไปของการแบบ
แม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่มหากาพย์การแฉของเบลบุษยา ลูกสาวพลตำรวจโทบัญญิน ออกมาฉะยับนางร้ายสุดแซ่บดิวอริสรา หลังถูกลามด่าถึงพ่อของตัวเอง รวมถึงเหยียดเพศทอมเลสเบี้ยน ทั้งที่ตัวเองก็เคยมีแฟนเป็นทอมมาก่อน อีกทั้งเบลยังเปิดห้องในแอปพลิเคชัน Clubhouse แชร์ยับถึงต้นตอของเรื่องราวทั้งหมด ล่าสุดเบลออกมาพูดผ่าน IG Story ว่า ตอนนี้เห็นคนเริ่มไปปั้นข่าว ว่าเบลไปด่าเขาเป็นลูกเมียน้อยก่อน โอ้โห สุดยอดมาก ซึ่งเรื่องเกิดขึ้น เบลไม่เคยไปด่าอะไรเขาในงานเลยคือเขาเป็นคนไปด่าและหาเรื่องเบลก่อน โดยตอนนี้ข่าวคือปั้นมั่วไปหมดแล้ว ซึ่งทุกคนพักอย่าหลงประเด็น กลับมาที่ประเด็นเดิม คือเบลไม่ได้ไปด่าเขาก่อนสักนิดเดียว ทุกคนเป็นพยานได้ คุณจะปั้นข่าวยังไง เบี่ยงเบนประเด็นยังไง ความจริงก็คือความจริงนะน้อง ยอมรับเถอะเนอะ คนเขาเห็นกันหมดแล้วลูก จากนั้นเบลโพสต์ข้อความ IG Story ของหนุ่มเซบาสเตียน แฟนหนุ่มของดิวอริสรา ที่เคยโพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษในช่วงที่ความสัมพันธ์ของดิวเซบาสเตียนสั่นคลอ โดยมีใจความว่า บอกจะไปกินข้าวกับแม่ แต่ความจริงไปกับผู้ชายคนอื่น โดยคนแบบไหนวางแผนโกหกล่วงหน้าอย่างดีและผู้หญิงแบบไหนที่ซื้อของขวัญวาเลนไทน์ให้คุณและผู้ชายคนอื่นเหมือนกัน นอกจากนี้เบลโพสต์แชทสนทนากับบุคคลที่ชื่อเซบาสเตียนลี โดยมีใจความว่า เธอบอกอยู่กับแม่แต่ไปหาแฟนเก่า ซึ่งเขาไม่มีหัวใจ เขาโกหกฉัน บอกกำลังกินข้าวกับแม่ โกหกแม้แต่ของที่เธอส่ง อีกทั้งในแชทดังกล่าวยังมีรูปที่ผู้ชายกับผู้หญิงสองคนไปทานข้าวในร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยมีลักษณะผู้หญิงหนึ่งในนั้นคล้ายกับดิว และผู้ชายมีลักษณะคล้ายกับไผ่วันพ้อย อดีตแฟนเก่าดิว แถมในแชทนี้ยังเผยอีกว่า รูปดังกล่าวทีมงานเป็นคนส่งมาให้ ก่อนทิ้งท้ายข้อความเป็นภาษาอังกฤษว่า เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่แย่มาก